ทำไมเดินห้างแล้วชอบหลง บันไดเลื่อนก็ไม่ต่อกัน โรงหนังเนี่ยก็วางไว้ไกลสุดด้วย คือเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่าเขาคิดมาแล้วค่ะ ว่าแต่แนวคิดเบื้องหลังการออกแบบห้างเหล่านี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมๆกัน ว่าแล้วก็ไปกันต่อ ทุกคนสงสัยกันไหมคะเวลาที่เรามาห้างทีไรเนี่ยมันเหมือนกับเราลืมวันลืมคืนเหมือนกันเนาะเผลอๆแป๊บเดียวเดินห้างไปเดินห้างมาออกมาข้างนอกเนี่ยมืดซะแล้ว
เรื่องนี้ชาลส์ อารินีอาจารย์ด้านการตลาดจาก Macquarie Graduate School of Management บอกเอาไว้ว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าศูนย์การค้าเนี่ยมีเป้าหมายอย่างหนึ่งคือทำให้คนที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อของเข้ามาซื้อของมากขึ้นค่ะ โดยทำให้คนใช้เวลาอยู่ในศูนย์การค้านานขึ้น และเปลี่ยนใจจากแผนเดิมที่ตั้งไว้ ถ้าสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าพื้นที่ภายนอกศูนย์การค้าโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ค่อนข้างจะเร่งรีบ